สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ฟุตบอลฮีโร่ที่จะช่วยคุณได้ทุกสถานการณ์ในวงการลูกหนังฟุตบอลทั่วโลก โดยเราจะมีบทวิเคราะห์ฟุตบอลของแต่ละทีมมาฝากทุกท่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังบทวิเคราะห์นั้น อยากจะฝากอะไรไว้สักนิดนึงนะครับ ใครที่อยากจะได้ทีเด็ด VIP แบบ 1 คู่เน้นๆ การันตีความแม่น 80-90% บวกกันแทบจะทุกวันเลยก็ว่าได้ แต่เดี๋ยวก่อนจะมีแจกแค่ในไลน์กลุ่ม VIP เท่านั้นนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากเข้ากลุ่มก็มีกติกาง่ายๆเพียงแค่เล่นเว็บเดียวกับเรา โดยสมัครเริ่มต้นมีแค่ 100 บาทเท่านั้น และบอกว่ามาจาก Channel Football Hero คุณก็จะมีสิทธิ์ได้รับโปรโมชั่นสมัครสมาชิกใหม่ 300 บาท ฟรีโบนัสอีก 200 บาททันที เล่นได้สามารถถอนออกได้เลย และเมื่อเติมเงินครั้งต่อไปจะได้รับโบนัสเพิ่มอีก 5% จากยอดฝาก เว็บเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ฝากถอนรวดเร็วไม่เกิน 5 นาที ใครที่อยากจะสมัครเดี๋ยวผมจะลงลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เมื่อสมัครเสร็จแล้วให้แจ้งกับพนักงานด้วยว่าต้องการเข้ากลุ่ม VIP เพียงแค่นี้คุณก็จะได้ทีเด็ด VIP แบบแม่นๆและเว็บดีๆ ไว้เล่นทุกวันเลยนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้มาเจอกับพวกเราแล้วฟุตบอลฮีโร่2คู่ที่เด็ดที่อยากจะมานำเสนอในวันนี้ก็คือมาดูในคู่แรกกันเลยในศึกยูโรปาลีกระหว่างทีมเซบีย่าอันดับ 4 ของตารางที่เจอกับอินเตอร์มิลานอันดับ 2 ของตารางคู่นี้แต่ในเวลาตี 2ตรงเลนราคาไม่ทางฝั่งของ เซบีย่าเป็นฝ่ายต่อ ปปนั่นเองนะครับผมและเรามาดูสถิติ 5 เกมล่าสุดกันบ้างนะผมทางฝั่งของเซบีย่านั้น ชนะ 4 แล้วก็ เสมอไป 1 เกมส่วนทางฝั่งของอินเตอร์มิลานนั้น ชนะ 5 เกมด้วยกันนะครับผมและเรามาดูสภาพความพร้อมก่อนเกมกันเลยนะครับผมก็เซบีย่าล่าสุดพวกเขาได้บุกไปชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาด้วยสกอร์ 2-1 ถึงแม้ครั้งนี้จะไม่มีรายงานผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือติดโทษแบนนะครับผมแต่ว่าคาดว่ายูเลนโคโปเตกีจะวางหมากมาในรูปแบบการเล่นแบบ 4-3-3 โดยให้ลูคัส โอกัมโปส ยูเซฟ องเนสไลไซริ ซูโซเป็นตัวหลักที่คอยล่าสกอร์และ วางเอเวอร์ บาเนกา เฟอร์นันโด และโจ จอร์แดนเป็นกองกลางที่คอยลุกอยู่ด้านล่างอีกทีนั่นเอง และเรามาดูทางฝั่งของอินเตอร์มิลานกันบ้าง ล่าสุดพวกเขาได้ชนะชัตตาร์โดเนตมาด้วยสกอร์ 5-0 สภาพความพร้อมวันนี้มีผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บคือมาติอัส เบชิโน ฮาราฟ ฮาคิมีและยังมีผู้เล่นที่รอฟิตคืออเล็กซิส ซานเชสในครั้งนี้คาดว่าอันโตนิโอ กอนเต้น่าจะวางหมากมาในรูปแบบ 3-5-2 โดยให้เลาตาโร มาร์ติเนส โรเมโอ ลูกากู ควงคู่เป็นกองหน้าที่คอยล่าสกอร์และวางมิโกโล บาเรลล่า มาเซโล โบโซวิช และโรแบโต กลากิดิไอนี่นะครับผมเป็นกองกลางที่คอยช่วยล่าสกอร์อีกทีนั่นเอง และเรามาดูความน่าจะเป็นสำหรับคู่นี้กันเลยดีกว่านะครับผม อินเตอร์มิลานที่ต้องบุกไปถึงถิ่นของเซบีย่าในเกมนี้ ผลงานการเล่นในบ้านของเซบีย่ามาดูกันเลยนะครับผมก็พวกเขาสามารถเก็บชัยไปได้ถึง 3 เกมด้วยกัน และมาดูผลงานการเล่นนอกบ้านของอินเตอร์มิลานกันบ้างนะผม 5 เกมล่าสุดพวกเขาเก็บชัยไปได้ 3 เกมเช่นกันนะครับผมผลงานดีต่อเนื่องของทั้ง 2 ทีมเลยทีเดียว และเรามาดูสถิติ Head to Head กันบ้างนะผมคู่นี้เจอกัน 1 ครั้งก็เสมอนะครับผมเมื่อปี 2008 นะผมหลายปีที่แล้วนั่นเอง ด้วยเรทราคาที่ไม้ทางฝั่งของอินเตอร์มิลานเป็นฝ่ายต่อปป นะผมมองจากสภาพความพร้อมความฟิตและการวางหมากผู้เล่นในเกมนี้ขอให้ไปทางฝั่งของอินเตอร์มิลาน1ลูกมาแน่เราแค่ลูก2กินเต็มนั่นเองนะครับผมและเรามาดูคู่ที่2กันเลยในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสระหว่างทีมบอกโดอันดับที่12ของตารางที่จะน้องอันดับที่13ของตาราง คู่นี้เตะในเวลาเที่ยงคืนตรงนะผมเลยราคามาทางฝั่งของดอกโบบอกโดนะผมเป็นฝ่ายต่อปปนั่นเองนะครับผมและเรามาดูสถิติ5เกมกันบ้างบอกโดชนะ1เสมอ2แล้วก็แพ้ไป2เกมส่วนทางฝั่งของน้องนั้นชนะ3เสมอ1แล้วก็แพ้เพียง1เกมเท่านั้นมาดูสภาพความพร้อมกันบ้างนะผมเจ้าบ้านบอกโดล่าสุดพวกเขาได้ชนะสตัดเดอะแลงมาด้วยสกอร์4-0นะผมสภาพความพร้อมวันนี้มีผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บคือเปาโลยาซีน อัตลี่นะครับผมคาดว่าเปาโลซูซ่าจะวางหมากมาในรูปแบบ 4-3-2-1 โดยให้จิมมี่บริยองเป็นตัวหลักที่คอยล่าสกอร์และวางนิโคลัสพีวิล เลมิอูดินและควางวิโจเป็นกองกลางที่ลุกอยู่ด้านหลังนั่นเองและเรามาดูทางฝั่งทีมเยือนน้องกันบ้างล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านบุกไปเอาชนะเลอาฟมาด้วยสกอร์3-1 สภาพความพร้อมวันนี้ได้รับรายงาน ว่ามีผู้เล่นได้รับบาดเจ็บ มากเลยทีเดียวนะผมคืออับดุลไลตูเล่มาคัสโคโค ลูโตวิกบลาสเมดี้อาเบดมอนล่าวาเก้และยังมีผู้เล่นที่รอฟิตคือแอนโทนีลิมบอมเบ้นะผมในครั้งนี้คาดว่าสกิสตองกูคูฟจะวางมากมาในเกมแบบ 4-2-3-1 โดยให้คาลิฟาคูลิบาลีนะผมเป็นกองกลางที่คอยล่าสกอร์และวางคาเดอร์แบมบ้า เอลลันซูซ่า โมเสสไซมอนนะผมเป็นกองกลางที่คอยช่วยล่าสกอร์อีกทีนั่นเองและเรามาดู ความน่าจะเป็นสำหรับคู่นี้กันเลยดีกว่ามาวิเคราะห์กันลึก สุดขั้วกันเลยนะผมบอกดูผลงานการเล่นในบ้าน5เกมล่าสุดนะครับผมก็ขออภัยด้วยตอนนี้ลีกเพิ่งเปิดมานะครับผมส่วนการเล่นในบ้านนะครับผมล่าสุดพวกเขาเก็บชัยไปได้2เกมนะครับผมและลงมาดูทางฝั่งของน้องกันบ้างผลงานการเล่นนอกบ้านนะผมเก็บชัยไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นให้เรามาดูสถิติ Head to Head ของทั้ง2ทีมกันบ้างนะผมเป็นทางฝั่งบอกโดนั้นสามารถเก็บชัยไปได้ถึง4เกม น้องชนะ1เกมและเสมอไปเพียง1เกมเท่านั้นนะครับผมและด้วยเรทราคาที่ออกมาทางฝั่งของบอกโดเป็นฝ่ายต่อปปด้วยสภาพความพร้อม ของผู้เล่น และ การวางหมากนะผมคู่นี้ขอไปทางฝั่งของเจ้าบ้านดูแล้วเหนือกว่าอย่างแน่นอนนะครับผม และเรามาสรุป2คู่ที่เด็ดกันเลยดีกว่าคู่แรกยูโรปาลีกนะครับผมซีบียาอินเตอร์คู่นี้ขอให้ไปทางฝั่งอินเตอร์และคู่ที่2บอกโดกับน้องก็ให้ไปทางฝั่งของ บอกโดนั่นเองเอาเป็นว่าใครที่อยากจะเข้ากลุ่ม LINE VIP ที่มีทีเด็ดบอลเต็งนะครับผมการันตีความแม่น 80-90% ส่งตรงมาจากประเทศอังกฤษนะครับผมก็สามารถแอดไลน์ใต้ลิงก์นี้ด้านล่าง ได้เลยนะครับผมและอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับ FootBall HeRo ของเราด้วยสำหรับวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับผม